สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาหาเก็บเศษต้นไม้นะคะ ต้นมะรุมนะคะ เอาไปทำปุ๋ย ทำปุ๋ยแปลงผักนะคะ รองก้นพื้นค่ะ อยากเอาไปให้หมดก็กลัวโลภมากลาภหายนะคะ ทุกคนเดี๋ยวคว่ำก่อนนะ ไปก่อนนะคะ ต้องลำเลียงเอาไปไว้ที่สวนฝั่งข้างในนู้นค่ะ ฝั่งทางต้นมะขามข้างนอกบ้านทางนู้นค่ะ ต้องลำเลียงไปไว้ตรงนู้น เดี๋ยวจะเอาไปทำสวนข้างหลังตรงนั้นจะเอาอิฐบล็อกไปทำทรงสูงนะคะนี่เราก็จะเอาไปทำแบบว่า เราเห็นที่เมืองนอกเขาทำนะคะ ทุกคนเวลาเขาทำสวนน่ะเขาจะเอาพวกต้นไม้เศษต้นไม้ต้นใหญ่ๆนะลงไปในแปลงเราก็เลยไม่มีใหญ่เท่าเขานะคะ เราก็ได้ต้นมะรุมมาพอดีข้างบ้านนะคะเขาโค่นต้นมะรุมนะ เราก็เลยขอค่ะ เพราะว่าจริงต้นมะรุมนะเขาเปื่อยยุ่ยเขาทำฐานไม่ได้ ต้นไหนทำฐานได้เราก็คือจะเอาไปให้แม่ ต้นไหนก็คือทำไม่ได้เราจะมาทำสวนนะคะ วันนี้ก็ขนกิ่งไม้ไผ่ใหญ่ ๆ นะคะ ทุกคนจากหน้าบ้านเราเมื่อก่อนก็ยังไม่ได้ขนเข้าสวนนะคะ ตอนนี้ต้องขนเข้าสวนเพราะว่าแฟนของน้องสาวมาแล้วทุกคนเขาเป็นฝรั่งค่ะเขาไม่ชอบให้แบบว่า อันเนี้ยวางขวางที่สวนเขาตอนนี้ไม้ไผ่เราอะแบบไผ่ต้นใหญ่เลยนะไผ่หนามเราก็ริดหนามออกหมดแล้วก็จะเหลือแต่ไผ่แล้วเอาไผ่ไปไว้ใช้นะคะนี่ต้นใหญ่เลย แล้วต้องขนเป็นแบบเป็น20อันได้นะคะ ยืมสังกะสีไปด้วยนะคะ ทุกคน อันนี้สังกะสีจะเอาไปล้อมตะข่ายนะคะ กั้นทับตะข่ายอีกทีหนึ่งกันหมานะคะ ทุกคน ยืมของป้าไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาล้างบ่อกบกันนะคะ ทุกคนอุปกรณ์พร้อมค่ะ ก็มีแปรงที่จะล้างเนาะแปรงด้ามยาว แล้วก็เป็นถังนะคะถังตักเศษตักน้ำแค่นั้นเองนะคะ เราจะอาศัยใช้น้ำเนี่ยไปรดผักด้วยทุกคน จะบอกว่าผักแตกกอดีดีได้อาหารจากเนี่ย ในนี้มีทั้งขี้กบแล้วก็อาหารกบนะคะ ที่เขาแบบกินแล้วเขาก็ไปขาย <laughs> ในนี้นะโอเคทุกคน เดี๋ยว ขอตัวเอาถังกันนะคะ น้ำเริ่ม อันนี้จริงๆแค่4 วันเองนะคะ แต่ว่าด้วยกบที่ว่าเขาตัวโตมากนะคะ ทุกคนเขาใหญ่ไวอ่ะ เราซื้อมาเดือน6เราซื้อมาเดือน 6นะคะใช่เดือน 6 ท้ายๆเดือน6แล้วตอนนี้
ไปเปิดคลิปดูย้อนหลังมาแล้วค่ะทุกคนเราซื้อมา วันที่ 7 เดือน 7 นะคะ เราเอาลงบ่อนะคะ
เดี๋ยวต้องย้อนไปดูคลิปค่ะ เราเอาน้องลงวันไหนน่าจะ
สรุปอันนี้น้องได้เดือนเศษๆนะคะทุกคน
เดือนเศษๆนะคะ แล้วก็วันนี้วันที่13 สิงหานะคะ เนี่ยตกเดือนเศษๆเองเนาะเขาก็โตแล้วนะ จากซื้อมาตัวแค่2 นิ้วเนี่ย ตอนนี้อ้วนแล้วค่ะ ให้กินอาหาร หวานให้กับพื้นนะคะ เพราะว่าเขาจะได้เก็บกินง่ายๆเลย เดี๋ยวเอา ล้างให้น้องก่อนนะ น้ำเริ่มส่งกลิ่นแล้วนะคะ นี่ค่ะวิคที่แล้วเราก็เอามารดต้นมะเขือนะคะ ทุกคน ก็แตกช่อดีนะคะ รดไปเลยจ้า รดดินนะคะ ทุกคน เราจะได้ปุ๋ย บำรุงดินไปด้วยตัวนะคะ มีทั้งขี้กบแล้วก็อาหารกบนะคะ เป็นหัวอาหาร เขาจะแตกช่อไว ต้นจะอวบใหญ่ <laughs> ได้ปุ๋ยนะคะทุกคนนี่ สามารถรดได้ทุกผักเลยนะคะ รดดินค่ะ นี่องุ่นน้อยของเรานะคะ Manicure Finger แล้วก็ตัวนั้นเป็น White Malaga นะคะทุกคน แอบปลูกไว้2ต้นนะคะ เนี่ยเราเอามารดเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะคะ เขาก็บอกว่าให้เด็ด เล็กๆตรงกลางเนี้ยค่ะ ช่อตรงกลางที่ขึ้นตรงข้อใบซอกใบตรงนี้นะคะ ออกค่ะ เพราะว่าเราจะให้เขาเลื้อยขึ้นค้างไวๆนะคะ ยังไม่ได้ทำค้างดีเลยค่ะ อาศัยเลี้ยงต้นไปก่อนแล้วก็ริดใบออกนะคะ องุ่นนี่ก็ชอบน้ำจากบ่อเลี้ยงกบเหมือนกันนะแตกยอดนะคะ เดี๋ยวแตกยอดเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะเอา เศษถุงยางนะคะ มารัด มัดให้เขานะ ต้องหาถุงยางมามัด ให้เขาไล่ไปแบบว่า ลมไม่โยกนะคะ วีคที่แล้วเราก็เอามารดค่ะวีคนี้เราก็รดอีก เขาแตกยอดดีมาก ให้สองเลย ให้สองต้นให้สองอันเลย สองอันก็พอค่ะ นี่ก็แตกยอดอ่อนกันนะคะ ตั้งแต่วีคที่แล้วมาเรามัดไว้ตรงเนี้ยคือถึงปลายยอดเขานี่ก็เหมือนกันค่ะถึงปลายยอดพอได้อาทิตย์หนึ่งนี่เห็นไหมเขาก็ยืดมาคืบหนึ่งเหมือนกันนะคะยืดกันคนละคืบนะคะทุกคน ดีเลยอ่ะ เนี่ยค่ะ เด็ดมือเด็ดกิ่งเล็กๆที่ออกตามซอกตรงนี้ของเขานะคะออก ให้เขาโต ไม่งั้นเขาจะไม่โตมัวแต่เอาอาหารไปเลี้ยงต้นเล็กๆตรงนี้ค่ะ ต้นจะไม่ยืด เราต้องการให้เขาแบบว่าต้นสูง สูงขึ้นค้างไปไวๆนะคะ ต้องเลี้ยงต้นก่อนนี่ พอดีว่ามีเราซื้อมาจากสวนของลุงนะคะใกล้บ้านกันลุงก็ได้แนะนำเรามานะคะ เรากับน้องเลี้ยงนะคะเราเลี้ยงได้2ต้นน้องเรามี4ต้นแล้ว โอเค น้องถือว่าชอบน้ำขี้กบนะ <laughs> กลับมาล้างบ่อกบกันนะคะทุกคนเพราะว่า รดน้ำเสร็จหมดแล้วนะคะ บ่อกบก็น้ำหมดแล้วเหลือแต่ถูทำความสะอาดนะคะทุกคน เมื่อก่อนเราไม่คิดว่า ประโยชน์เขาจะมีกับผักนะคะ มากพอเราก็เลยเมื่อก่อนเราเปิดน้ำทิ้งหมดเลยค่ะ แล้วก็ อาศัยแบบ ไม่ได้ใช้ประโยชน์จากน้ำบ่อกบเต็มที่นะคะ ตอนนี้เราเอาใช้ไป รดน้ำผักค่ะทุกคนสรุปผักงามก็คือแตกยอดดีเราก็เลยไม่ทิ้งนะคะ น้ำกบเนี่ย บำรุงดินไปในตัวนะคะ ให้ดินร่วนซุยดี แล้วก็มีแร่ธาตุอาหารบนหน้าดินด้วยนะคะทุกคน เปิดน้ำแค่ 5 นาทีนี้ก็เพียงพอแล้วค่ะทุกคน น้องเล่นได้แล้ว สะอาดแล้ว โอเคค่ะทุกคนน้องๆมีน้ำสะอาดเล่นแล้วนะคะ มารอแล้วหนึ่งนะ <laughs> ตัวเล็กๆนี่ โอเค เสร็จเรียบร้อย มาเร็วเด็กๆเร็วเล่นน้ำเร็วเดี๋ยวก็จะให้ข้าวไว้แล้วก็ไปทำงานนะคะ อันนี้เป็นข้าวที่เขากินเหลือ เม็ดใหญ่ไปหน่อยนะคะ พอดีว่าเหลือแต่เม็ดใหญ่ เม็ดเล็กนี่คนเขาติดปิด ร้านปิดนะคะ เพราะว่าติดช่วงวันแม่นะคะ ทุกคนเขายังไม่เปิดร้านกันเนาะ ปิดร้านให้พนักงานกลับบ้านแล้วก็เลยได้อาหารของกบไซส์เก่านะคะ ที่เคยเลี้ยงไว้อะได้ไซส์ใหญ่มาน้องก็ กินไม่หมดนะคะนี่ โอเค คลิปนี้ก็ขอบคุณที่รับชมกันมานะคะ สวัสดีค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ